สวัสดีค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะบ้านสวนพลูนะคะ มาลองเปรียบเทียบสังเกตกันค่ะนะคะ ระหว่างเจ้าต้น ไก่สุดสงวนค่ะ นี่ไก่สุดสงวน อายุน้องไล่เลี่ยกันนะคะ กับม่านนางพิมพ์ค่ะ อายุของเขาไล่เลี่ยกันนะคะ มาจากชิ้นผ่าอายุใกล้เคียงกันนะคะ ฟอร์มใบก็สี่ใบ สี่ใบ อันนี้ก็สี่ใบเท่ากันนะคะ ทีนี้เราลองมาดูการกัดสีนะคะ ค่ะ จากคลิปก่อนๆนะคะ ทางบ้านสวนพลูเคยเล่าให้ฟังแล้วว่า บอนทำไมถึงไม่กัดสีสวยเลย ใส่นู่นนี่นั่นแล้วก็ยังไม่กัดสีสวยนะคะ ก็คือเนี่ยตอนเขาเล็กๆใบแรกๆเห็นไหมคะ เขาก็จะไม่มีการกัดสีเลย นะคะ ไม่มีการกัดสีใบสองแล้วยังไม่กัด ใบสามแล้วยังเลยค่ะ เริ่มนิดๆเห็นไหมคะ พอใบสี่นะคะ เขากัดแล้วค่ะ อันนี้นะคะ กัดแล้วค่ะ อันนี้ไก่สุดสงวนนะคะ ค่ะ ตอนแรกๆบ้านสวนพลูเลี้ยงใหม่ๆก็กังวล เอ๊ะ ทำไมเราได้ของปลอมมาหรือเปล่า ไม่กัดสี แต่ทีนี้จากการสังเกตค่ะ ก็คือว่าถ้าหัวของเขาอะค่ะ แข็งแรงหรือโตเต็มที่อะค่ะ เขาถึงจะกัดสีให้เรานะคะ ดังนั้นทำไมถึงใส่นู่นนี่นั่นแล้ว เออ กัดสีไว ก็คือเป็นการบำรุงหัวนะคะ ค่ะ เขาก็มีสูตรการบำรุงหัวกัน ให้หัวเขาโตไว ก็ได้กัดสีไวๆนะคะ แต่อันนี้เลี้ยงธรรมดาค่ะ ไม่ได้บำรุงอะไรมากมายนะคะ ค่ะ เห็นไหมคะ ใบนี้ยังแบบดูเป็นใบแบบเหมือนขาดสารอาหารยังไงไม่รู้ แต่พอมาใบนี้เราเริ่มใส่ อ่า ไอ้นี่ค่ะ เอ่อ ปุ๋ยไปบ้างนะคะ ปุ๋ยละลายช้านะคะ ที่เราใส่นะคะ นะคะ แต่บางที่สวนบอนส่วนใหญ่ที่เขาเลี้ยงเขาไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรเลยนะคะ ดินเขาดีมากค่ะ เขามีส่วนผสมสูตรดินดีๆอะค่ะ เพื่อนๆก็ลองทำสูตรดินกันได้นะคะ ค่ะ อ่า เรามาเปรียบเทียบค่ะนะคะ อันนี้คือม่านนางพิมพ์นะคะ ม่านนางพิมพ์ของเราก็สี่ใบค่ะ ก็ดูใบแรกๆเหมือนกันค่ะ ใบหนึ่งสองเห็นไหมคะ ใบหนึ่งเป็นไง นะ ยังไม่กัด พอเริ่ม เริ่มหัวเริ่มดีขึ้น ก็จะเป็นไงคะ กัดสีขึ้นนะคะ ค่ะ วันนี้ถ่ายหัวค่ำนิดหนึ่งก็เลย มีแสง อันนี้นี่ใบสุดท้ายหรือเปล่าเนี่ย หนึ่งสองสาม อ่า ค่ะ อันนี้ค่ะ อันนี้ใบสุดท้ายเห็นไหมคะ แจ่มเลยค่ะ ออกมาเขาก็จะกัดสีแบบนี้เลย เห็นไหมคะ ค่ะ ทีนี้เรามาดูลักษณะ ลักษณะค่ะ ขอโทษที ลักษณะใบเห็นไหม ใบของเขาก็จะแบบ เออ เหมือนมีหูอะ หู อันนี้เขาก็เหมือนมีหูอะ อ่า มันมีเหมือนกันเลย แล้วก็ปลายแหลมๆ ปลายแหลมๆ คล้ายๆกันนะคะ มีแก้มป่องๆ แก้มป่องๆ แก้มป่องๆ เราเรียกแก้ม ไม่รู้เรียกอะไรนะคะ ป่องๆ เหมือนกันเลยค่ะ แต่ให้สังเกตง่ายๆนะคะ คือการกัดสีค่ะ คือการกัดสีเห็นไหมคะ อันนี้เขาก็จะกัดสีออกมาเป็นเม็ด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  อันนี้เขาก็จะกัดสีมาเป็น ปื้อๆเลย มันไม่เป็นเม็ดอะค่ะ เนี่ยมันเป็นแบบออกมา ปื้อๆอย่างนี้เลยค่ะ ทีนี้มาดูการกัดสีก็อาจจะยังไม่ชัดเจน ถ้าเกิดใครไปเจอเบบีแล้วยังไม่กัดสีอย่างเงี้ย กัดมาแบบเนี้ย เราไม่รู้แล้ว ว่าเขาคืออะไร เนี่ยค่ะ แต่เขาจะกัดสีเป็นกระจายกระจายแบบนี้นะ เห็นไหมคะ นะดูใบเล็กๆจะเข้าใจกว่า ก็คือ เอ่อ ม่านนางพิมพ์เขาจะกัดสีแบบเป็นกระจายกระจายออกมาอย่างนี้ เนี่ยใบที่กัดสี แต่ส่วน เอ่อ ไก่สุดสงวนเขาจะกัดสีจากแบบตรงกลางเนี่ยค่ะ กลางกระดูกใบเนี่ย นะคะ กัดมา แล้วค่อยๆกัดนะคะ แล้วลักษณะใบของเขาจะหนาค่ะกว่าค่ะ อันนี้ไก่สุดสงวนใบเขาจะหนากว่าม่านนางพิมพ์ ม่านนางพิมพ์เขาจะใบบางๆ ก็คือม่านนะคะนะคะ ใบบางๆ ทีนี้มาดูสังเกตก้านใบค่ะ อ่ะ ดูไก่สุดสงวนก่อนนะคะ สังเกตก้านใบเห็นไหมคะ ก้านใบของเขาจะแบบ เป็นสีออก เอ่อ คล้ายๆก้านบัวค่ะ คล้ายๆก้านบัว นะคะ คล้ายๆก้านบัว ตอนเล็กๆเขาก็จะไม่แจ่มมาก ออกเขียวซะด้วยซ้ำ นะคะ แล้วพอกัดมาอีกทีหนึ่งก็เริ่มละ ก็เริ่มเป็นน้ำตาลก้านบัวแล้วค่ะ นะคะ นะ อ่า แล้วก็ใบสุดท้ายเห็นไหมคะ เป็นน้ำตาลก้านบัวแล้วค่ะ นะคะ อ่า ส่วนม่านนางพิมพ์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูก้านใบค่ะ อ่า ก้านใบเห็นไหมคะ เขาจะมี ที่เห็นนะคะ เขาจะมีสะพานค่ะ มีสะพาน มีสะพานที่ก้านนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยสะพานเห็นไหมคะ ตรงนี้ ไล่ขึ้นไป ปื๊ดปื๊ดปื๊ด อ่า เห็นไหมคะ จะมีสะพาน มีสะพาน นะคะ มีสะพานที่ก้านใบค่ะ นะคะ เนี่ย ตรงเนี้ย จะชัดไหมเอ่ย เห็นไหมคะเนี่ย เนี่ยจะเป็นสะพาน นี่ค่ะ สะพาน นะคะ อ่า มีสะพาน แล้วพอหมุนไปอีกด้านหนึ่งเขาก็ อีกสีหนึ่ง อ่า ตรงนี้ชัดแล้วค่ะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ เป็นสะพาน เห็นไหมคะ อ่า เขาจะมีก้านเป็นสะพานค่ะ ส่วนม่านนางพิมพ์ เราต้องดู ต้องดูแบบประมาณใบที่สี่นะคะ สี่ห้า จะเห็นสะพาน แต่ถ้าเกิดแบบ ถ้าเกิดดูเล็กๆ ก็คล้ายกันนะคะ นะคะ ดังนั้นม่านนางพิมพ์กับไก่สุดสงวนเนี่ยค่ะ เวลาเลือกซื้อนะคะ ก็ควรจะให้เขาแบบ กัดสีสักนิดนึงก่อนนะคะ ซึ่ง ซึ่งเราจะได้รู้ว่าอันไหนม่านนางพิมพ์ อันไหนไก่สุดสงวนนะคะ ค่ะ ถ้ามีข้อมูลอะไรผิดพลาดประการใดนะคะ ทางบ้านสวนพลูก็ต้องขออภัยมาณที่นี้นะคะ ใครมีข้อมูลดีๆแชร์กันได้นะคะ ขอบคุณค่ะ